สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวพามาดูเมนบอร์ด พี ซี นะครับ ตัวนี้มาด้วยการเปิดไม่ติดนะครับ เปิดติดแล้วก็รีวนตัดดับนะครับ เปิด test นะครับ เห็นไหมครับ พัดลมหมุนกระดิกนิดนึงนะครับ กดใหม่นะครับ ก็ไม่ติดแล้วนะครับ ตัวนี้ ลูกค้าส่งมาแจ้งอาการเปิดไม่ติดพัดลมกระดิกนิดนึงนะครับ ตัวนี้วิธีการตรวจเช็คเบื้องต้นเลยนะครับ วิเคราะห์ว่าน่าจะเป็นเพราะว่ามีการช็อตของเมนบอร์ดอยู่ อันดับแรกที่ต้องทำเลยก็คือถอดสายก่อนนะครับ ถอดไฟทุกอย่างออกให้หมดนะครับ แล้วก็ ตรวจเช็คเบื้องต้นก็คือการดู ภาพภายโดยรวมนะครับ ว่าอุปกรณ์ตัวไหนนะครับ มีรอยไหม้มีคราบน้ำมีอะไรบ้างไหมนะครับ ที่เมนบอร์ดนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ได้ทำการตรวจเช็ค ดูเบื้องต้นนะครับ ก็ดูว่ามีรอย คราบน้ำมีฝุ่นมีอะไรเกาะทำให้อุปกรณ์ช็อตไหมนะครับ ถ้าดูแล้วนะครับ บอร์ดโดยรวมนะครับ ปกติก็ลองวัด หามัลติมิเตอร์นะครับ มาวัดคล่อมตามอุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นชุดไฟเลี้ยง ซี พี ยู นะครับ ไฟเลี้ยง ซี พี ยู ไฟเลี้ยงชุดต่างๆนะครับ ดูว่ามันมีการช็อตไหมนะครับ อันนี้นะครับผมได้ทำการตรวจเช็คเบื้องต้นไว้แล้วนะครับ แล้วก็มีจุดที่ผมเห็นอยู่นะครับ ว่ามันมีปัญหาอยู่ก็จะมีตัวชุดนี้นะครับ เห็น capacitor ชุดนี้ไหมครับ เดี๋ยวจะซูมให้ดูนะครับ ภาพโดยรวมนะครับ capacitor ตัวนี้นะครับ เห็นไหมเอ่ย สักครู่นะครับ ตัวนี้นะครับ capacitor ตัวนี้นะครับ มีมีรอยแตกนะครับ มองเห็นไหมเอ่ยในกล้องอ่ามีรอยแตกนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้นะครับ capacitor มีรอยแตก อันนี้ตัวที่ปกตินะครับ ตัวนี้มีรอยแตกมีรอยร้าวอยู่ แสดงว่าชุดนี้อาจจะช็อตอยู่นะครับ ซึ่งตรงนี้เรายังไม่รู้นะครับว่ามันเป็นวงจรของอะไรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูบอร์ดวิวหรือผังบอร์ดหรือวงจรของมันนะครับ อันนี้นะครับ อันดับแรกก็ลองลองลองวัดดูก่อนนะครับ สักครู่ ซูมกลับมานิดนึงนะครับ อันนี้เราวัดคล่อมนะครับ ตั้งมัลติมิเตอร์เป็นย่านคูณหนึ่งหรือย่านไดโอดก็ได้นะครับ แตะแบบนี้นะครับ ถ้าแตะแบบนี้แล้วมีเสียงแสดงว่าวงจรมันถึงกันอยู่นะครับ ซึ่งตัวนี้ผมก็ทำการวัดคล่อมนะครับ จุดที่มีปัญหาเลยนะครับ เห็นไหมเอ่ย วัดปุ๊บมีเสียงตีด แสดงว่าตัว capacitor หรือตัว C ตัวนี้ครับ มันช็อตลง ground อยู่นะครับ ซึ่งเราอยากรู้ว่ามันเป็นชุดอะไรที่ทำให้เครื่องเปิดไม่ติดนะครับ เดี๋ยวพามาดูวงจรนะครับ เห็นไหมเอ่ย เห็นอยู่เนาะ อ่า โอเค ตรงนี้เป็นวงจรมันนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นบอร์ดวิวนะครับ การดูบอร์ดวิวนะครับ เราก็ดูตำแหน่งนะครับว่าตำแหน่งตรงไหนนะครับ ตำแหน่งเมนบอร์ดจริงนะครับ มันอยู่ตรงไหนอยู่มุมนี้นะครับ เราก็เปรียบเทียบกับบอร์ดวิวนะครับ ของตัววงจรของมันนะครับ เป็นแผนที่นั่นแหละ เอาง่ายๆคือแผนที่นะครับ ตำแหน่งไหนเอ่ย อ่า ตัวนี้เห็นไหมครับ ตำแหน่งเดียวกันนะครับ มี C มี ไอ ซี หนึ่งตัวนะครับ มี ไอ ซี หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็มี capacitor นะครับ มี capacitor ตรงนี้หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ตรงนี้อีกหนึ่งตัวนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับที่มีปัญหาอยู่มีรอยแตกรอยร้าวนะครับ อ่า ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็เข้าไปดูนะครับว่าเป็นลายวงจรของอะไรนะครับ ตัว ไอ ซี มันชื่อตัว C มันชื่อว่า ซี เอ สามสาม นะครับ เราก็เอาตัวตำแหน่งตรงนี้นะครับ เข้าไป search ในวงจรนะครับ ดาวน์โหลดวงจรมานะครับ search ก็พิมพ์เข้าไปแล้วก็กดกด search นะครับ แล้วก็ตรงนี้เราก็มาเจอว่า C ตรงนี้นะครับ เป็นตำแหน่ง ตำแหน่งนี้นะครับ ที่อยู่ในบอร์ดวิวมันจะเป็น capacitor ของชุดไฟลบ สิบสอง โวลต์นะครับ ตรงที่มันแตกนะครับ ตรงนี้ เราก็ลองถอดตัวนี้ออกนะครับ ถอด C capacitor ตัวที่มันช็อตอยู่ตรงนี้นะครับ ถอดออกดูนะครับ แล้วเอามัลติมิเตอร์นะครับ วัดคร่อมดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ว่ามันช็อตอยู่ไหมนะครับ ถ้ามันยังช็อตอยู่แสดงว่ายังมีลายวงจรชุดอื่นนะครับ ที่อยู่ในลายวงจรเดียวกันนะครับช็อตอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาถอดนะครับ ตัว capacitor ตัวนี้ออกนะครับ แล้วเรามาวัดพร้อม ๆ กันนะครับ ว่ามันจะหายช็อตไหมนะครับ สักครู่เดี๋ยวทำไปเลยนะครับ เดี๋ยวขอแพนกล้องกลับมานะครับ ตรงตำแหน่งเมนบอร์ดนิดนึงนะครับ อันนี้ก็ทำการถอดนะครับ ตัว capacitor ตัวที่มีปัญหาออก เติมฟลักนิดนึงนะครับ อ่าก่อนก่อนจะถอดเดี๋ยวทำการวัดดูอีกรอบหนึ่งนะครับ แตะนะครับ ถ้าแตะแล้วมีเสียงนะครับ แบบนี้มันถึงกันอยู่นะครับ วัดคร่อม อ่ายังมีช็อตอยู่นะครับ เดี๋ยวพอเรายกเสร็จแล้วนะครับ แล้วเรามาวัดดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ว่ามันจะหายช็อตไหมนะครับ ตอนนี้นะครับ ผมได้ถอดตัว capacitor ออกมาแล้วนะครับ อันนี้เป็นตัวที่ช็อตนะครับ ตัวที่มีปัญหาอยู่ หลังจากที่เราถอดออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาทำการวัดในวงจรดูอีกรอบหนึ่งนะครับ อ่า มัลติมิเตอร์นะครับ วัดคร่อมตำแหน่งที่เรายกไปนะครับ อ่า เห็นไหมครับ ตอนนี้ไม่มีการร้องแล้วนะครับ แสดงว่าลายที่เรามันช็อตอยู่เราได้ทำการเอาออกไปแล้วครับ เสร็จแล้วเราก็เอาตัว capacitor นะครับ ตัว capacitor ที่เรายกออกครับ มาวัดดูนะครับ วัดคร่อม อ่า เห็นไหมครับ มีเสียงร้องแสดงว่าตัว C ตัวนี้มันช็อตอยู่ ซึ่งเราเอาออกไปแล้วนะครับ สักครู่ มันจะอ่ามีเสียงร้องอยู่นะครับ ตรงนี้ผมเอาออกไปแล้วนะครับ ถ้าเราจะหาตัว capacitor นะครับ ตัวนี้มาใส่ใหม่นะครับ ต้องดูต้องดูค่าของมันด้วยนะครับ ซึ่งจะไปดูในวงจรนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวให้ดู capacitor ตัวที่มีปัญหานะครับ ค่ามันเท่าไหร่ เห็นไหมครับ สิบหก โวลต์นะครับ ค่ามันต้องใส่ต้องใส่ค่าเดิมนะครับ สิบ ไมโคร สิบหก โวลต์นะครับ เราก็หาตำแหน่งที่มันรองรับไฟได้ถึง สิบหก โวลต์นะครับ แล้วก็ประมาณ สิบ ไมโครฟารัดนะครับ กลับมาใส่นะครับ ตัวนี้ผมถอดออกไปแล้วนะครับ ถอดออกไปแล้วเดี๋ยวก่อนจะใส่ลองมาเปิด test ดูก่อนว่ามันจะติดไหมนะครับ เดี๋ยวมา test พร้อมๆกันเลยนะครับ คลิปนี้จะไปเร็วหน่อยนะครับ เพราะว่ามีงานอยู่หลายเคสที่ต้องซ่อมวันนี้ให้จบ ก่อนที่เราจะวาง C ตัวใหม่เข้าไปนะครับ เราก็มา test บอร์ดตัวนี้ก่อนนะครับ เมื่อกี้อาการมาคือเปิดติดพัดลมกระดิกนิดนึงนะครับ แล้วก็ดับ ใส่พัดลม ซี พี ยู นะครับ เพื่อให้เห็นชัดว่าพัดลมมันจะหมุนหรือเปล่านะครับ เสียบสาย power switch นะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมเอ่ย โอเค เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาเปิดสวิตช์นะครับ ดูว่ามันจะหายไหมนะครับ เห็นไหมเอ่ย ตอนนี้เครื่องติดแล้วนะครับ เครื่องเปิดติดแล้วแสดงว่าตัว capacitor ที่มันช็อตอยู่เราได้ทำการเอาออกไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็ทำการหา จากบอร์ดอะไหล่มาใส่นะครับ หาตัว capacitor มาใส่กลับไปนะครับ แล้วลองมาเปิด test อีกรอบหนึ่งเดี๋ยวปิดก่อนนะครับ ปิดแล้วผมขอใส่แรมนะครับ ใส่แรมใส่การ์ดจอแล้วเปิดดูว่ามันจะขึ้นภาพหรือเปล่านะครับ ไฟเลี้ยงการ์ดจอนะครับ อ่าแรมอยู่ไหนเอ่ย โอเคแรมอยู่นี่ ใส่แรมขาดไม่ได้เลยก็คือตัว ยู เอส บี Tester นะครับ ตัวนี้ จะช่วยงานซ่อมได้ดีมาก เสร็จแล้วขาดอะไรอีกบ้าง เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ก็ลองเปิดดูอีกรอบนึงนะครับ กด power switch นะครับ เครื่อง on แล้วนะครับ เครื่อง on ได้ปกติแล้ว ดูว่ามันจะขึ้นภาพหรือเปล่านะครับ ขึ้นภาพไม่ขึ้นภาพเดี๋ยวเราไปเช็คละเอียดอีกรอบหนึ่งเอาให้เครื่องติดก่อน ซึ่งตอนนี้เครื่องก็เปิดติดไปแล้วนะครับ ส่วนจะขึ้นภาพไม่ขึ้นภาพอีกเรื่องหนึ่งนะครับ อ่าโอเค tester ดังแล้วนะครับ tester ดังแล้ว เหมือนภาพมันจะมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเสียบสายคีย์บอร์ดสักครู่ แล้วมาเปิดใหม่ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ให้ดูหน้าจอนะครับ ฟังเสียง tester แล้วก็ดูภาพหน้าจอไปด้วยนะครับ tester ดังแล้วนะครับโอเคภาพมาปกตินะครับ เอาเป็นว่าเคสนี้จบง่ายๆนะครับก่อนจะซ่อมนะครับมาด้วยอาการอะไรก็แล้วแต่นะครับก่อนจะซ่อมให้เราทำการตรวจเช็คนะครับ ตรวจเช็คอุปกรณ์บนเมนบอร์ดด้วยสายตาเปล่าๆก่อนนะครับถ้ามีกล้อง microscope หรือแว่นขยายก็ส่องดูนะครับมาด้วยการเปิดไม่ติดนะครับ เปิดไม่ติดเราให้ทำการตรวจเช็คก่อนว่าเมนบอร์ดนะครับของลูกค้านะครับมีรอยไหม้มีรอยคราบน้ำมีออกไซด์มีอะไร ที่ผิดปกติไหมถ้ามีอะไรผิดปกติให้ทำการทำความสะอาดหรือล้างจุด ชุดนั้นที่มีปัญหาอยู่ให้เรียบร้อยก่อนเสร็จแล้วเราก็มาลองวัดดูหาตัวเสียนะครับถ้าวัดแล้วเจอก็ถอดออกนะครับแล้วลองวัดในเมนบอร์ดอีกรอบนึงนะครับถ้ามันจบแล้วก็โอเคหา capacitor นะครับที่ค่าตรงนะครับมาใส่กลับนะครับตัวนี้เอาเป็นว่าจบนะครับมาด้วยอาการเปิดติดพัดลมกระดิกนิดนึงนะครับแล้วเครื่องดับนะครับมาสรุปให้อีกรอบนึงนะครับเป็นเพราะอะไรนะครับเป็นเพราะไฟชุดนี้นะครับ มันช็อตอยู่ capacitor ชุดนี้มันช็อตซึ่งตัวนี้มันเป็นของไฟลบสิบสองโวลต์นะครับ ลบสิบสองโวลต์ซึ่งเป็นไฟหลักนะครับ ไฟหลักของตัว เมนบอร์ดนะครับอ่า อันนี้นะครับไฟชุดนี้มันช็อตอยู่ซึ่งทำให้เครื่องเปิดไม่ติดนะครับ เดี๋ยวเรามาดู board view นะครับตำแหน่ง ทวนการดู board view นิดนึงนะครับเราดูตำแหน่งบอร์ดจริงก่อนนะครับซึ่ง ทำไมต้องดู board view เพราะว่าบนเมนบอร์ดนะครับถ้าเราสังเกตมันจะไม่สกรีนตำแหน่งไว้นะครับ เห็นไหมครับมันจะไม่มันจะไม่สกรีนนะครับรู้แค่ว่าเป็น capacitor นะครับแต่เราไม่รู้ตำแหน่งมันนะครับว่าใน ในเมนบอร์ดมันเขียนว่าอะไรนะครับเมื่อกี้ ตรงตรงวงวงจรนะครับ A C A สามสามนะครับ C สามสามซึ่งตัวเมนบอร์ดนะครับไม่ได้สกรีนบอกไว้นะครับ ไม่มีสกรีนบอกตำแหน่งนะครับเราต้องดู board view นะครับ เพื่อจะได้รู้ว่า ไอ ซี ตัวเนี้ยมันค่าเท่าไหร่นะครับมันเป็นของชุดอะไรนะครับดูเสร็จแล้วดูจาก board view นะครับตำแหน่งมันก็คือ ซี เอ สามสาม นะครับเสร็จแล้วเราก็เอาไป search ในวงจร เพื่อดูค่าความค่าของมันนะครับค่าเท่าไหร่รองรับกี่โวลต์นะครับ อ่าเสร็จแล้วเราก็ทำการเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วก็ทำความสะอาดบอร์ด แล้วก็เปิด test ให้ลูกค้า เอาเป็นว่าเคสนี้จบนะครับ จบง่ายๆนะครับ เคสนี้ผมทวนให้อีกรอบหนึ่งครับ มาด้วยการเปิดไม่ติดนะครับ หรือติดตัดดับก่อนจะซ่อมอะไรนะครับ ก็ให้ทำการดูโดยรวมนะครับ ตรวจเช็คนะครับ ตรวจเช็คเสร็จเรียบร้อยว่ามีอะไรผิดปกติไหมมีคราบออกไซด์มีอะไรไหมนะครับ ถ้ามีให้ทำความสะอาดนะครับ เคลียร์พื้นผิว เคลียร์ พี ซี บี เคลียร์บอร์ดทุกอย่างให้จบก่อนนะครับ ถ้าเช็คแล้วนะครับ ไม่มีคราบน้ำไม่มีอะไรเลยก็ทำการใช้มัลติมิเตอร์วัดคร่อมนะครับ ค่าความต้านทานนะครับ ปกติเมนบอร์ดมันจะมีค่าความต้านทานของอุปกรณ์นะครับ ถ้ามันตกเป็นศูนย์แสดงว่าชุดนั้นมีการช็อตลง ground อยู่นะครับ ซึ่งซึ่งทำให้เครื่องเปิดไม่ติดนะครับ โอเค เอาเป็นว่าเคสนี้จบนะครับ เดี๋ยวมีงานลูกค้าส่งมาอีก แล้วก็มีอาการอะไรที่น่าสนใจ ผมจะมาทำคลิปให้นะครับ ฝากช่องด้วยนะครับ PN Notebook นครศรีธรรมราชนะครับสำหรับใครที่สนใจซ่อมเมนบอร์ด พี ซี Notebook MacBook iMac ทุกอย่างที่เป็นอุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะครับ ติดต่อ inbox มาได้เลยนะครับ โอเค สวัสดีครับ